สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ สินค้า iPhone XS นะครับ มีลูกค้านะครับเขา inbox เข้ามาว่าถามมาว่า iPhone XS ในปี 2021 นี้ยังน่าใช้อยู่ไหม เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับ นะครับ iPhone เดี๋ยวต้องเกริ่นก่อนนะครับว่า iPhone XS ตัวนี้เนี่ย ระบบปฏิบัติการหรือ ระบบภายในหรือการใช้งานของมันเนี่ย ไม่ได้ต่างกับ iPhone XS Max แต่อย่างใดเลยนะครับ เป็นเหมือนเครื่องเดียวกันนี่แหละ แต่คือว่า แค่ตัวเล็กกว่าแค่นั้นเองครับ ระบบอะไรก็ไม่ได้ต่างกันเลย เหมือนกันเป๊ะ ทั้งกล้องทั้ง ระบบปฏิบัติการของมันเองอะไรเอ่ย ตัวชิป Bionic เอ่ย อะไรประมาณนี้นะครับ ตัว iPhone XS เนี่ย ถ้าถามว่ายังอัพได้อีกนานไหมโอ้อีกนานครับ ยังใช้ได้อีกนานนะครับ ก็ ถ้าใครมีอยู่หรือ สนใจจะซื้ออะไรเงี้ยผมก็แนะนำนะครับว่า ยังใช้ดีอยู่นะครับ มันไม่ได้ช้าและก็ไม่ได้หน่วงแต่อย่างใดเลยนะครับ สามารถอัพ iOS ได้อยู่นะครับเวอร์ชันปัจจุบันก็อัพได้สบายๆเลยครับ ใช้ได้อีกนานนะครับ เพราะปัจจุบัน iPhone 8 Plus เนี่ย iPhone 8 เนี่ยยังอัพได้อยู่เลยนะครับ เห็นเขาว่าที่อ่านรายละเอียดมานะครับ iPhone 8 เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยอัพได้ก็ไม่ต่ำกว่า 1 ปีครับ ตัวนี้ก็เกิน 1 ปีอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง ซึ่ง เป็นตัวที่ถามว่าน่าใช้ไหมน่าใช้มากก็คือ ไม่ได้ต่างกับ iPhone 11 เนาะแค่เปลี่ยนตรงชิปแล้วก็กล้องแค่นั้นเอง ไม่ได้เยอะแยะอะไรเลย ถ้าคนชอบนะ รูปลักษณ์ก็ต่างกันอยู่แล้วแหละ iPhone 11 อะ กับ XS เนี่ย หรือ XS Max เนี่ย รูปลักษณ์มันต่างกันอยู่แล้วแหละ อยู่ที่คนชอบ บางคนชอบกล้องน้อยๆ กล้องจัดเรียงสวยงามอะไรอย่างนี้ บางคนชอบแบบหรูหราหน่อย ชิปตัวใหม่หน่อย ก็เป็น iPhone 11 11 Pro Max อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าถาม XS หรือ XS Max เนี่ย ยังใช้ได้อีกนานครับ ไม่ต้องห่วงเลย กล้องก็คุณภาพก็ 4K อยู่แล้ว ภาพชัดคมชัดอยู่แล้ว มาดูของตัว XS ตัวนี้นะครับเนี่ย เวอร์ชันก็เป็นเวอร์ชัน 14.6 ใช้งานได้อีกยาวครับ ไม่ต้องห่วง ดูกล้อง ชัดไหมอ่ะ ดูกล้องอ่ะ ดูถ่ายตรงนี้แล้วกันถ่ายนี่อ่ะ นี่ขนาดถ่ายจากกล้องสู่กล้องนะ คุณว่าชัดไหมอ่ะ เนี่ย ชัดยังชัดสวยงามอยู่เลยมันเป็นภาพ 4K อ่ะยังไงก็สวยอยู่แล้ว คนหาใช้อยู่หรือใช้อยู่เนี่ยผมว่าใช้ดีนะเครื่องไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กหน้าจอเนี่ย มันเต็มเครื่องอยู่แล้วมันเต็มหน้าจออยู่แล้ว หน้าจอเนี่ยก็คือใหญ่กว่า iPhone 8 อยู่แล้วเพราะ iPhone 8 มันจะมีขอบไง iPhone 8 Plus อะครับ มันจะมีขอบมีอะไรแต่ตัวนี้มันไม่มีขอบไง ขยายก็ขยายเต็มเลยนี่ สุดขอบเลย ถามผมว่าน่าใช้อยู่ไหมน่าใช้เลยครับ คนหาอยู่นี่ผมว่าแนะนำนะว่ามันยังใช้ดีอยู่ แต่ก็อยู่ที่คนชอบอีกครับ ว่าจะชอบทรงนี้ไหมอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ แต่เรื่องการันตีเรื่องอัพนะครับยังอัพได้อีกนานครับ iOS ยังอัพได้อีกยาวๆครับ อย่างน้อยๆ1 ปีผมว่ามีแน่นอนไม่ต้องห่วง ระบบปฏิบัติการก็ดีเหมือนกับ XS Max เลย แค่ตัวมันเล็กแค่นั้นเอง แต่ถามว่าเล็กมากไหมมันไม่เล็กมากนะครับอันนี้มือผมใหญ่ไง ผมเป็นคนมือใหญ่มากก็เลย ถือเลยดูเป็นเล็กมากไปเลย แต่จริงๆมันไม่ได้เล็กเลยนะครับ ค่อนข้างใหญ่อยู่ โอเคยังไงก็ใครมีอะไรก็สอบถามทาง inbox หรือทางอะไรทาง Facebook หรือทางอะไรมาได้เลยนะครับ ยังไงเราจะไล่ตอบคำถามของ คุณลูกค้าหรือท่านผู้ชมใดๆที่เข้ามาสอบถามกันได้หลายๆเรื่องนะครับ มีอะไรสอบถามได้ครับ จากเพจเรานะครับ iPhone2hands นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง นิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับมีสินค้าอะไรใหม่ๆหรือความรู้ใหม่ๆยังไงก็จะมาแนะนำกันนะครับ สวัสดีครับผมเจอกันครับ